อ่ากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ อ่ามื้อนี้เป็น อ่ามื้อวันที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะเดือนกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ <coughs> มื้อนี้ปู่นาคได้มีโอกาสเดินทาง มาที่วัดมงคลศรีชัยวานเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่ปู่นาคเคยมาเบิ่งเพิ่นปั้นพญานาค เอาไว้เนาะพี่น้องเนาะปู่นาคกะ ก็เลยได้สิได้มาตามต่อถึงมื้อนี้ก็มาเยี่ยมอ้ายซ้ายคือบ้านพี่หนุ่ยบ้านอ้ายบ้านเฮาเก่าซีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อาการก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ให้ช่องเกษมไส้ไล่ทั้งพ้น ปู่นาคก็พาพี่พาน้องพาป้าพาลุง อ่าเข้ามาทางวัดทางว่ามาทางศีลทางธรรม อ่าเลยมาถามปู่องค์ดำหอน้ำพี่น้องมื้อนึงหั่น มาถามปู่องค์ดำหอน้ำ อ่าปู่เพิ่นเคยให้เลขให้เบอร์ให้โชคให้ลาภ อ่าปู่นาคก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอันนี้ภายในบริเวณวัดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือศาลากลางน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมีสระใหญ่ อ่าคันมั่นใจปู่นาคได้เลยสิสร้างพญานาคทั้งที่ต้องสร้างอยู่กลางน้ำผู้ใดใจใจปู่นาคเนาะ แต่อันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอันเจ้าพระคุณเจ้าคณะเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเอาอยากเอาไว้หน้าวัด อ่าก็เลยเอาไว้หน้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งทางเข้ามานี่ตอนนี้ก็สิเห็นแล้วนะครับพี่น้องทางด้านขวามือนี่ อ่าซ้ายมือทางเข้าวัดขวามือทางเข้าวัดอ่าของหันหน้าปู่นาค อ่าก็สิมี เสือกับสิงโตคู่กันพี่น้องพร้อมโดยองค์ปู่พญานาคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮ็ดมาได้ เกือบครึ่งแล้วเหลือแต่ทั้งอ่า หัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งหัวพญานาคเพิ่น ตอนนี้ก็ เฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วพี่น้องเฮ็ดเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วซึ่งสร้างเพิ่นก็บ่รู้ว่ามื้อนี้จากเพิ่นไปไสเพิ่นคือจังบ่เฮ็ดบ่เนี่ยปู่นาคก็บ่รู้จักคือกันเข้ามาก็มีอิ่มซิมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อะไรมาตามต่อให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาเห็น อ่าเฮาเบิ่งว่าพญานาคไปฮอดไสแล้วเนาะ คาดว่าออกพรรษานี่ก็คือสิได้ ทำพิธีกันอยู่ดอกเนาะอืมคาดว่าออกพรรษานี่ก็เห็นเหล็กหลังลงหลังล้านเหล็กอีหยังเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ อืม กำลังเฮ็ดหัวขึ้นมาทั้งนึงก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเฮาไอ้เฮาก็ไอ้ซาปู่นาคก็ปู่นาคเข้าใจก็ว่ามันเฮ็ดแต่หัวลงไปหาหาง แต่ว่านี่สร้างเพิ่นเฮ็ดแต่หาหางสิขึ้นมาหาหัวเด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคก็สิคอยตามต่อให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เบิ่งติดตามว่าการสร้างพญาบาการสร้างพญานาค วัดมงคลศรีไชยวานไปฮอดไสแล้วเนาะปู่นาคก็สิคอยตามต่อ อ่าขยับเข้ามาทางในอีกจักน้อยหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ เนี่ยอ้าปากโซโวเซเวอยู่เนี่ย อ่าได้แก่เสือกับสิงโตเด้อพี่น้องเด้อ เสือกับสิงโต ความหมายของเพิ่นการสร้างเสือสร้างสิงโตไว้หน้าวัดก็จะว่าให้เกรงขาม ให้ศัตรูหมู่มารหรือเปรตอสุรกายเป็นสละความคิดของปู่นาคแต่ว่าความคิดของเพิ่นจังไดปู่นาคบ่รู้จักนำ อ่าพาเขามาทางในในจังหน่อยพี่น้องเขามาทางในวัดในจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าตามก้นปู่นาคมาจังหน่อยอันนี้คือป้ายวัดเด้อพี่น้องเด้อชื่อวัด วัดมงคลศรีชัยวานยินดีต้อนรับ อ่าซึ่งปู่นาคกับพร้อมด้วยทีมงาน ก็มีโอกาสมาบวงสรวงครั้งหนึ่งสมัยเพิ่นฉลองพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะ อ่าศาลาการประเรียนเป็นอุโบสถพร้อมนั่นละ งามซะเหลือเกินปู่นาคกับพี่น้องเห็นแล้ว ทางเขาวัดทางด้านซ้ายมือเฮาก็สิเห็น อ่าพระแม่ธรณี องค์เทพองค์ธรรมต่างๆเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นปั้นไว้ อ่าปั้นไว้เป็นอัตตะเป็นรูปลักษณ์ให้เฮาเห็นเฮาฮู้ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์ศพเสือสิงโตสร้างแน่จักอีหยังแน่ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะผู้มันปั้นไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งได้แย่งกัน ผู้เขากราบมาไหว้สักการะบูชา เอาถัดมาทั้งพี่นี่ก็คือ พญามังกรเด้อพี่น้องเด้อมังกร ภาษาจีนเขาจะนับถือมังกรคนไทยเขานับถือพญานาคเนาะพี่น้องเนาะ อืมอันนี้คือป้ายอ่า เป็นรูปหล่อตัวแทนของ อ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีพญานาค เออพญามังกรสององค์ไปเป่าตีนเพิ่นอยู่ อันนี้คือตัวแทนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดให้เห็นไว้วีรบุรุษบรรพบุรุษของเรา แต่โบราณเฮามากราบหยังกราบไหว้เอาคุณงามความดีของเพิ่น ที่เพิ่นได้ปกป้องเฮาเนาะปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินปกป้องลูกปกป้องหลานให้เฮาสืบยืนนานมาจนฮอดปานนี้พี่ละ เถิบมาทางนี้จักน้อยหนึ่งพี่น้องอันนี้คือศาลาการประเรียนเด้อเพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่นทุบบันเก่าออกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้องค์หลวงพ่อศิวลีพระศิวลีมหาลาภ ผู้ใดบูชากราบไหว้ไว้สิบ่ทุกข์บ่จนสิบ่ยากไปทางใดก็มีแต่ลาภสักการะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งควบคู่กันกับพระสังกัจจายนะ อ่าหรือว่าพระศรีอริยเมตไตโยผู้เพิ่นที่เสียอ่าลงมา อ่าจุติเป็นพระอรหันต์องค์ต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ตามตำนานปู่นาคบ่ได้เรียนรู้ถึงปานนั้นนี้ อ่าได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้าแน่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนแน่กับฟังไว้เชื่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ เออรูปภาพรูปปฏิตั้งกลางมาก่อนของพ่อแม่พี่น้องข้างวัดทั้งว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานได้มาแล้วก็มาฮอดแล้วก็ อ่าได้มีโอกาสมากราบมาไหว้มาสักการะบูชานั่นแหละเป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของกับครอบครัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาตะกี้มันสิหกอึ้งตึงอยู่ดอกพี่น้องหมู่นี้บัดนี้เพิ่นม้างแปลนออกกำลัง อ่าเฮ็ดเสาเฮ็ดสงสัยสิเฮ็ดโล่งเฮ็ดหม่องหอฉันเฮ็ดจังได๋ปู่นาคก็บ่รู้จักในพี่น้องเนาะเห็นเพิ่นเขียนอ่าใส่ทั้งเสาไว้กันนะโมพุทธายะนะมะพะทะนาชาลิติอหย่างแน่บุบ่ทันได้เฮ็ดหยังก็มีเนี่ยอันนี้คือศาลาที่ปู่นาค อ่ามาฉลองทางในก็สิเป็นพระประธานใหญ่องค์พี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่เปิดเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคมาสวย พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เข้ากรรมฐานเบิดแล้วเข้ากุฏิไผกุฏิมันเบิดแล้วพระวัด อ่าสิเป็นจังซี่แหละพี่น้อง อ่าปู่นาคก็สิพาบัดนี้มาหม่องสำคัญพี่น้องหม่องสำคัญเด้อหม่องสำคัญ สำคัญหม่องใด อ่าอันนี้คือปู่องค์ดำพี่น้องเนาะผู้ที่ปกปักรักษาอยู่ในสถานที่แห่งนี้เข้ามากก็สิมีปู่พญาช้าง อ่าพญาช้างศาลเฮาสององค์เป็นประตูทางเขาอันนี้ก็สิเป็นพระประธานเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หลวงพ่อนาค ของเฮาพี่น้องอันนี้ศาลเก่าศาลแก่สมัยเก่าสมัยแก่ได้พี่น้องเด้อเพิ่นว่าปู่ดำอยู่นี้ ผู้เพิ่นดูแลภูมิวัดภูมิว่าต่างๆปู่นาคก็เคยมาขออีพรแล้วล่ะครับพี่น้องเคยมาขอสองครั้งเขาทั้งสองครั้งอยู่งวดนั้นก็ได้มากับหัวหน้าฟู่แน่กับเกษมใช่แน่ งวดนี้ก็มากับหัวหน้าฟู่แต่ว่าหัวหน้าฟู่มาทายดอกซ่องเพิ่นใหญ่ละคนติดตามหลายแสนแล้วพี่น้องสามสี่ห้าแสนแล้วคนนอนอยู่เพิ่นก็มีเงินใช้แล้ว ก็คือปู่นาคคนติดตามหลักหมื่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้พี่น้องป้องไปเบิ่งปู่นาคสิเห็นอยู่เศียรพญานาคที่ปกปักรักษาอยู่นี่ละพี่น้องอ่าหรือว่าปู่องค์ดำเฮานี่เนาะอ่า ปู่ดำหมายถึงองค์ปู่พญานาคเด้อพี่น้องเด้อที่ดูแลอยู่ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะเห็นคือตาปู่นาคเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นคือตาปู่นาคเห็นบ่ เห็นคือตาปู่นาคเห็นบ่พี่น้อง อ่าปู่นาคเห็น เห็นตัวใดล่ะสิว่าบอกแล้วปู่นาคเห็นสองสี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ปู่นาคมา อ่าวัดมงคลศรีไชยวาน ศรีชัยวาน เออมาหาปู่ดำเฮาวันนี้ได้สองสี่เด้อพี่น้องเด้อได้เลขสองสี่ อ่าได้เลขสองสี่อยู่เศียรปู่ดำเฮาคือเก่านั่นละมองเคยได้นั่นละ ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งมากะจัดขัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ตรงเศียรปู่อ่าพญานาคเฮานั่นล่ะ อ่าปู่องค์ดำเฮาน่ะได้เลขสองสี่เด้อพี่น้องเด้อปู่นาคเป็นคนถ่ายเห็นแล้วว่าแบบบ่มาใครมักย่ำเป็นคนถ่ายคลิปที่ชายเร็วที่สุด อ่าบ่มักยืดเยื้อพี่น้องถ่ายแล้วก็คือจบจบไปเพราะเป็นคนนักสันนิสัยปู่นาคนั่นคือเลขสองนั่นคือเลขสี่เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเห็นหัวแล้วปู่นาคก็สิผ่านลงไปทั้งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เด้อ อ่าลงไปทั้งรอบเอาอีพอเบิ่งหาได้เห็นตัวเลขตัวเบอร์อีกแต่ว่าตัวนี้ที่แน่ๆปู่นาคเห็นนั่นคือ สองสี่เด้อพี่น้องย้ำไว้สองสี่ อ่าสองสี่แค่นั้นให้พี่น้องพ้องไปไปพิจารณาไว้ อ่าก่อนอื่น ปู่นาคบ่สนับสนุน ให้เล่นการพนันแต่ใดทั้งสิ้นปู่นาคสนับสนุนให้พี่น้องพ้องไปของเราทั้งหลาย อ่าไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้ว่าวันที่สิบห้าปู่นาคจะปล่อยตัวสุดท้ายปัวเด็ดเด็ดที่สุดในชีวิตปู่นาค ก็ว่าได้วันที่สิบห้าได้พี่น้องนะ อ่าประมาณสี่โมงเช้าให้ติดตาม สี่โมงหรือห้าโมงเช้านี่แหละให้ติดตามพี่น้องป้องไปนะปู่เมื่อนั้นปู่นาคจะปล่อยตัวเด็ดตัวสุดท้ายท่านตอนนี้บอกผู้ใดบ่ได้ อัดอั้นไว้รับปากพอว่าวันที่สิบห้า ยังมาเว้นยังมาขึ้นสิปล่อยเบิดผู้ใดไปก็จะไปปล่อยให้เบิดอยู่หัน พี่น้องป้องไปเนาะเสียวเลขลงพร้อม อ่าอันนี้คือทางด้านข้างอันนี้บอกฝากพี่ฝากน้องก่อนอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อหนึ่งกำลังแรงใจแรงใจให้ใจปู่นาคทั้งช่องปู่นาคมหาลาภช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องของป้าของลุงทั้งหลายเบิ่งสาระดีๆข่าวสารเด็ดๆอ่าพร้อมด้วยตัวเลขดีๆเด็ดๆทั้งช่องปู่นาคมหาลาภฝากเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ก็อย่าลืมเด้ออีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงเอ้ยลูกหลานทั้งหลายก็ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดีๆทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ปู่นาคพาลงมานั่งเล่นอยู่ในสระกลางน้ำของวัดมงคลศรีชัยวัฒน์เนาะพี่น้องมานั่งปิดคลิปอ่าบางนี่ก็สิมันย่ำเวลาลอยกระทงใส่ลูกให้หลานมาลอยกระทงหรือมานั่งเล่นนั่งหัวขมันปู่นาคย่ำขึ้นมากเลยเนี่ยพี่น้องเป็นหยังลอยมานั่งสมาธิเล่นผู้เดียวเลยหมองเนี่ยมันเย็นดีอ่ามียุงเนี่ยก็มากางกดไว้ซะอ่านั่งเล่นก็คือสิว่าเย็นเพราะอาศัยธรรมชาติอ่าธรรมะคือธรรมชาติพี่น้องนะธรรมชาติอยู่ไสบ่ตายคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่านล่ะขาดไฟเราอยู่ได้แต่ขาดน้ำเราอยู่ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะดินน้ำไฟลมมันประกอบกันเบิดทุกอย่างส่วนแนวนั่นล่ะพี่น้องป้องปายเอาท้ายสุดสุดท้ายแล้วฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงไว้เด้อคลิปนี้ปู่นาคมาขอเลขปู่ดำได้เลขสองสี่เด้อพี่น้องเด้อได้เลขสองสี่ก็ขออำนวยอวยชัยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวรรณผ่องโสภิตสำลิดผลสุขลำสำราญมานานดลพระพ้นก้าวหน้าสถาพรพรในล้ำทำใดเลิศสุขใดอันประเสริฐจะบังเกิดมีแก่อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งช่องปู่นาคมหาลาภอ่าเบิดเปเลยเด้อขน่อยเด้อก็อย่าลืมว่าวันที่สิบหกกันยายนอ่าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าเวลาสามโมงแลงฮอดสี่โมงแลงให้พี่น้องป้องไปเฮาทั้งหลายมาใช้โยใช้โยใช้โยพร้อมกันเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ